Place or destroy a trap เพื่อนๆจะต้องไปสร้างหรือว่าทำลาย trap จำนวนหนึ่งครั้ง trap ในที่นี้นะคะ ทรายไม่แน่ใจว่าเขาเอา trap หนามเข้ามาหรือยัง แต่ว่าถ้ายังไม่ได้เอาเข้ามา เราสามารถใช้กำแพงเหล็กทำก็ได้นะคะ เราสามารถหาแผ่นกำแพงเหล็กได้จากการเปิดกล่อง จากการเจอมันที่พื้น หรือว่าจะเป็นการแบบที่เปิดไอ้ supply drop ได้นะคะ แล้วก็ทรายไม่ได้ลอง test กับไอ้ที่โดดอะค่ะ กับไอ้ตัว Launchpad เนี่ย ดังนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่ามันทำได้หรือเปล่า แต่ว่าการใช้กำแพงเหล็กนะคะ สามารถทำได้อย่างแน่นอน หน้าตาของแผ่นกำแพงเหล็กก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆบิวอะไรมาก่อนก็ได้ แล้วก็เอากำแพงเหล็กติดปุ๊บนะคะ มันก็จะผ่าน quest ปั๊บเลย หรือจะไปทำลายอันที่มีคนวางไว้แล้วก็ได้ แต่ว่าเลือดมันเยอะมากๆ ดังนั้นก็จะต้องตีหลายทีหน่อย เดี๋ยวลองตีให้ดูนะคะ ว่าอันนึงเนี่ยมันตีนานแค่ไหน เนี่ยคือเลือดมันลดน้อยมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตีไม่โดนไอตัว weak point นะคะ ดังนั้นก็แนะนำว่าให้วางดีกว่าค่ะ หาทำลายนี่มันแบบว่าเสียเวลามากๆ อ่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากตีแบบให้มันเลือดลดไวๆเนี่ย ให้เอาหน้าชิดกับวัตถุอันนั้นเลย พอเวลาที่ไอ้ weak point มันเกิดมาเนี่ย มันจะเกิดตรงแบบกลางๆเสมอค่ะ